ครับก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็เอาพระพุทธโสธรนะครับ เป็นพระกริ่งเล็กนะครับ เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม แล้วก็มาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งพระองค์นี้ก็ สวยงดงามมากๆนะครับผม แต่ก็เป็นพิมพ์ที่พิเศษอยู่นะครับผม สวยครับ ดูหน้าตาท่านนะครับ เป็นพิมพ์ทรงที่สวยนะครับผม ซึ่งก็เป็นพระจาก คุณปู่และคุณพ่อนะครับ ที่ท่านสะสมไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ สมัยท่านมีชีวิตอยู่นะครับผม ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ซึ่งสวยงดงามมากๆนะครับ จะเป็น พระองค์หล่อนะครับผม แต่ว่าก็แต่งได้สวยงามนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามนะครับผม สำหรับองค์นี้จะแปลกกว่าคนอื่นอยู่นะครับผมตามที่ผมเข้าดูคลิป อาจารย์หลายๆท่านที่ลงคลิปไว้นะครับ แปลกคือ พิมพ์ทรงไม่เหมือนใครนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ แต่ก็สวยนะครับ ถือว่าหล่อสวยงามมากๆเลยนะครับผม นี่ครับ ใต้ฐานก็มีอันนี้ด้วยนะครับผม ผมก็ไม่รู้อะไรนะครับ แต่ก็มีก็สวยงดงามนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ สวยครับสวยงดงามครับ สำหรับพระองค์นี้นะครับผม พิเศษพิเศษเลยนะครับผม ถึง คุณพ่อผมจะใช้ ผ่านการใช้งานไปบ้างนะครับ แต่ว่ายังสวยงดงามนะครับ คมชัดจิ๊บเลยนะครับผม ครับแล้วก็มาดูกันใกล้ๆนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับนี่คือหน้าตาท่านนะครับ ซึ่งสวยงดงามมากๆนะครับผม ดูพิมพ์ทรงนะครับ นี่คือหูท่านนะครับ นี่คือห่วงนะครับห่วงหูนะครับ ดูพิมพ์ทรงนะครับ สวยนะครับผม นี่ก็จะเป็น บอกว่าเป็น นี่ครับโสธรนะครับ ด้านหน้านะครับ มือผมอาจจะไม่นิ่งนะครับในการถ่ายนะครับผม ที่กล้องซูมขยายนะครับ นี่ครับสวยครับสวย ดูหน้าตาท่านนะครับ เม็ดตรงที่เกศาท่านก็คมนะครับ ไม่เบลอนะครับผม แต่มือผมอาจจะนิ่งครับในการกล้องครับ นี่ครับเม็ดอันนี้ท่านนะครับที่ศีรษะท่านนะครับ ยังคมจิ๊บนะครับผมแต่ละเม็ดนะครับ ถึงผ่านการใช้ไปบ้างแต่ก็ยังคมจิ๊บนะครับ ซึ่งพระองค์นี้สวยงดงามมากๆนะครับผม นี่ครับ สวยงดงามนะครับ แต่ก็ผ่านการใช้มาพอสมควรอยู่ครับผม แต่ก็ถือว่าสวยครับ นี่นะครับ ดูเม็ด ยังเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่นะครับผม นี่นะครับ ไม่เบลอนะครับผม แต่ผมอาจจะจับไม่เสมอนะครับ นี่นะครับ สวยครับ ดูเนื้อท่านนะครับ ดูแขนนะครับ บึกบึนนะครับ อ้วนท้วมสมบูรณ์นะครับผม เป็นพิมพ์ที่แปลกอยู่ครับผม สวยครับ ตามที่ผมดูนะครับ เนื้อผ้าก็สวยนะครับผม ตามที่จับดูนะครับ เนื้อผ้าจะขึ้นมันวาวนะครับ มีพายด้วยนะครับผมโทรศัพท์ผมก็อุณหภูมิสูงนะครับ แจ้งมานะครับ นี่ครับสวยครับสวย สวยงามมากๆนะครับ แต่ก็องค์เล็กๆนะครับผม นี่ครับสวยครับสวย เป็นพระหล่อนะครับผม แต่ช่างก็ตะไบซะสวยงามมากๆนะครับ ดูนะครับ เม็ดศีรษะท่านนะครับผม แต่ก็ลวดลายต่างๆนะครับ ตามที่ผมดูอาจารย์หลายๆท่านที่ทำเป็นคลิป YouTube ลงนะครับ ผมว่าหาสวยแบบนี้ไม่มีนะครับผม พระที่ท่านลงไว้นะครับสำหรับพระเล็กแบบนี้นะครับผม นี่ครับ สวยครับ สวย มือผมอาจจะไม่นิ่งนะครับ เวลาซูมก็อาจจะไม่นี่ครับ นี่เป็นยันต์ด้านหลังนะครับผม สวยครับ สวย ดูอ้วนท้วมสมบูรณ์ดีนะครับผม ถือว่าช่างฝีมือมากๆ นะครับ ที่ตกแต่งเหมือนพระองค์ใหญ่เลยนะครับผม นี่ครับ ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ สวยงดงามครับ ดูสิครับ โอ้ โทรศัพท์ผมร้อนนะครับ มีแจ้งเตือนมาอุณหภูมิโทรศัพท์สูงนะครับผม นี่ครับ สวยครับ สวยงดงามนะครับ ดูผ้าอันนี้ท่านนะครับ ที่พาดไหล่ลงมานะครับ สวยครับ ลวดลายด้วยนะครับผม ผมก็เลย เอ๊ะ ผมดูคลิปอื่นนะครับ ของอาจารย์ท่านอื่นที่ลงไว้นะ ไม่สวยแบบนี้นะครับผม พิมพ์ทรงไม่สวยเท่าองค์นี้นะครับผม องค์นี้พิเศษมากๆ นะครับ สวยครับ สวยงดงาม นี่นะครับ หน้าตาก็อิ่มเอิบนะครับผม เหมือนกับสมบูรณ์พูนสุขเลยนะครับผม ครับ ก็สำหรับวันพระวันนี้ครับ ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม นี่ครับ นี่ใต้ฐานจะมีอันนี้อยู่นะครับผม โอ้โห ครับ ไม่เห็นนะครับ ไม่รู้ว่าเขียนว่าอะไรนะครับผม ใต้ฐานท่านนะครับ โอ้ สายตาคนแก่ก็อาจจะไม่อ่านไม่ออกนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ ยังไงก็อ่านออกก็แล้วกันนะครับผม ก็แปลกดีนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับผม สวยครับ สวยงดงามมากๆ ครับ โอ้ มือไม่นิ่งนะครับ ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม โทรศัพท์ผมก็อุณหภูมิสูงครับ ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับ สวยครับ สวยมากๆเลยนะครับผม ครับยังไงก็กดไลค์กด Subscribe กดถูกใจให้ด้วยนะครับผม แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็จะขอขอบพระคุณมากๆนะครับผม แล้วก็จะเป็นกำลังใจที่จะเอาพระที่มีอยู่นะครับ เอามาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม ครับยังไงก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็วันพระนะครับ ก็ ขอให้คุณพระคุณเจ้านะครับ ปกปักรักษาทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม อยู่ดีมีแฮงนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ก่อนนะครับ อุณหภูมิโทรศัพท์ผมร้อนนะครับผม แต่ใจอย่าร้อนตาม อากาศแล้วก็โทรศัพท์ด้วยนะครับผม อยู่ดีมีแฮงครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ